การใช้งานโปรแกรม Paint แบบง่าย มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ อันดับแรกไปที่ปุ่ม Start คลิกที่ All Program Accessory Paint นี่คือหน้าต่างของโปรแกรม Paint นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแถบของเครื่องมือ จะมีดินสอที่ใช้ในการวาด ถังสีที่ใช้ในการเทสีระบายสีลงสีนะคะ Text เป็น เครื่องมือที่ใช้ในการพิมพ์ข้อความอักษรเพื่อบรรยายใต้ภาพหรือต้องการพิมพ์ข้อมูลต่างๆ จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการขยายภาพ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการลงสีเอฟเฟกต์ของสี ตัวนี้จะเป็นยางลบที่ใช้ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการ ถัดมาจะเป็นรูปร่าง รูปทรงต่างๆ ที่มีมากับในตัวโปรแกรม ถัดมาจะเป็น Size Size คือขนาดของเส้นที่มีความหนาความบางต่างกัน และถัดมา Color เป็นสีที่ใช้ในการลงสีภาพ ลงสีวัตถุที่เราออกแบบไว้ เพื่อให้ภาพเกิดความชัดเจนสวยงามมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากสีที่อยู่บริเวณนี้ยังมี Edit Color คือสีที่เพิ่มเติมจากสีในแถบข้างบน ถ้าเราไม่ต้องการใช้สีที่อยู่ในแถบข้างบนนี้ เราสามารถเลือกใช้ในสีที่ Basic Color ซึ่งมีสีมากมายให้เราเลือกใช้ตามใจชอบ ค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาวาดรูปภาพให้เสร็จเสียก่อนนะคะ ในที่นี้ ดิฉันจะขอวาดรูปบ้าน ซึ่งจะอาศัยรูปร่างรูปทรงที่มีอยู่ในตัวโปรแกรมนี้ มาทำให้เกิดรูปภาพภาพหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นรูปภาพของบ้านนั่นเอง ค่ะ อันดับแรกคลิกที่สี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่พื้นเปล่าว่างเปล่านะคะ แล้วก็ลากเมาส์เพื่อขยายขนาด ให้วัตถุของเราให้มีขนาดที่เราต้องการ สามารถย่อขยายได้ ขยับตำแหน่งเลื่อนย้าย ได้ตามที่ต้องการ ถัดมารูปสามเหลี่ยม เหมือนกันค่ะ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลาก เราได้ตัวบ้านหลังคาแล้ว ต้องมีหน้าต่าง มีประตู เราสามารถใช้เส้น มาเติมเพื่อให้เกิดความสวยงาม ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่ามีเส้นที่ตัดกันทำให้ภาพไม่สวย เราสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นยางลบ ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกได้ วิธีเดียวกันค่ะ คลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากไปในเส้นที่เราไม่ต้องการ เส้นนั้นมันก็จะหายไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บ้านที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าอยากให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น เราควรจะลงสี ใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ถังสี คลิกที่เครื่องมือถังสี แล้วก็ไปเลือกสีที่เราต้องการ ในที่นี้ดิฉันขอใช้สีส้มแล้วกันนะคะ เมื่อได้สีต้องการแล้ว เราก็นำมาไว้บริเวณที่เราต้องการให้เป็นสีส้ม ในที่นี้ดิฉันอยากให้หลังคาเป็นสีส้ม ก็นำถังสีมาไว้ที่หลังคา แล้วคลิกเมาส์หนึ่งครั้งค่ะ หลังคาของเราก็จะกลายเป็นสีส้มนะคะ เหมือนกันค่ะ อยากให้ตรงไหนสีไหน อยู่ตรงใด ก็คลิกที่สีนั้น และก็วางที่บริเวณนั้นนะคะ สีที่เราลงไปแล้วเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ค่ะ อย่างเช่นหลังคาดิฉันลงเป็นสีส้ม อยากเปลี่ยนให้เป็นสีแดงก็คลิกที่สีแดง แล้วก็ทำวิธีเดิมค่ะ ก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะ อย่างที่บอกข้างต้น ตัวนี้จะเป็นสีที่เพิ่มเติมจากสีที่มีมา คลิกที่ Edit Color จะปรากฏหน้าต่างที่มีสีเพิ่มเติมขึ้นมา เราเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้สีของตัวบ้านแล้วนะคะ และในบริเวณพื้นหลังที่เป็นสีขาวนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นสีอื่นได้ วิธีเดียวกันค่ะ คลิกสี แล้วก็มาคลิกที่พื้นว่าง พื้นหลังของเราจากสีขาวก็จะกลายเป็นสีม่วงในทันทีค่ะ ในตอนนี้เราได้ทั้งสีของพื้นหลังและสีของตัวบ้านแล้ว เราอยากเพิ่มเติมด้วยการเขียนคำบรรยาย แล้วก็ใช้เครื่องมือ Text ค่ะ คลิกที่ตัว A แล้วมาคลิกที่พื้นที่ว่างที่เราต้องการจะพิมพ์ข้อความนั้นๆ เปลี่ยนสีอักษรให้ตัดกับพื้นหลังเพื่อให้เห็นข้อความที่ชัดเจน หลังจากนั้นเราก็สามารถพิมพ์ได้ตามปกติค่ะ เมื่อเราได้ข้อความที่ต้องการแล้ว เราสามารถขยายกรอบข้อความให้ยาวออกไปให้เป็นบรรทัดเดียวได้ หรือสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ตามใจชอบ หรือจะเปลี่ยนขนาดของตัวอักษร แค่นี้เราก็ได้บ้านที่สวยงามพร้อมกับพื้นหลังที่เป็นสีม่วงและข้อความบรรยายภาพที่เราได้สร้างขึ้นได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้โปรแกรม Paint แบบง่ายๆนะคะ ดิฉันก็ขอจบการใช้งานโปรแกรม Paint แบบง่ายๆไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ